การพบเจอหรือการเผชิญหน้ากับยานบินที่ไม่สามารถปรากฏสัญชาติได้นั้น ได้ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมานานนับพันปีแล้ว บันทึกที่เกี่ยวกับยานบินที่คาดว่าเก่าแก่ที่สุดในโลก ก็คือภาพวาดที่ถูกวาดขึ้นในถ้ำของประเทศออสเตรเลีย ที่คาดว่าน่าจะมีอายุเก่าแก่ถึงหลักแสนปีเลยทีเดียว และคงไม่ใช่เรื่องที่แปลกประหลาดอะไรมากมาย หากจะมียานบินสัก 2-3 ลำตกบนดาวโลกแห่งนี้ เช่นเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ของการตก นั่นก็คือการตกของจานบินที่รอสเวลล์ ซึ่งถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าสิ่งที่ร่วงลงบนพื้นนั้นคือจานบิน หรือบอลลูนตรวจการสภาพอากาศ แต่เรื่องราวดังต่อไปนี้คือเรื่องราวของนักบินอวกาศ จากดวงดาวอันไกลโพ้นที่มีระยะทาง 50 ปีแสงจากดาวโลก อ้างอิงจากเอกสารจากหน่วยงานลับหน่วยงานหนึ่ง รหัสเอกสารคือ Q-94 เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 1953 บริเวณรัฐอาริโซนาสหรัฐอเมริกา หลังมีรายงานว่ามีวัตถุบินได้ที่ไม่สามารถระบุสัญชาติ ตกในบริเวณรัฐดังกล่าว เมื่อเจ้าหน้าที่รุดไปยังที่เกิดเหตุ ก็ได้พบกับเศษซากจานบิน หลายต่อหลายชิ้นพร้อมกับร่างของนักบินอวกาศจากต่างดาวพร้อมลูกเรือ นอนกระจัดกระจายอยู่เคียงข้างกับเศษซากดังกล่าว และได้รับบาดเจ็บ หนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวก็คือคีโอล่าหรือรหัสทางทหารเจรอดเขาได้รับบาดเจ็บบริเวณขา มีอาการขาหัก และถูกนำตัวไปรักษาตัวบริเวณใต้เทือกเขาเขตเอเรีย 51 โดยมีดร.ดอนเบริสเป็นแพทย์ผู้รับผิดชอบในการรักษาคีโอล่า ในขณะทำการรักษาดร.เบริสก็ได้นำเอาเศษเนื้อเยื่อบางส่วนรวมถึงยีนของคีโอล่าเพื่อนำไปตรวจสอบ และพิสูจน์ชนิดสายพันธุ์ จนกระทั่งผลการพิสูจน์ได้ออกมา ยืนยันแล้วว่าคีโอล่าคือมนุษย์ต่างดาว สายพันธุ์มนุษยชาติเฉกเช่นกับพวกเรา การค้นพบครั้งนี้ทำให้ดร.เบริสถึงกับมึนงง เหตุใดมนุษยชาติบนดาวดวงนี้ ถึงแตกต่างกับมนุษยชาติจากดาวอื่น คีโอล่ามีสองขาสองแขน มีหูเป็นคู่ดวงตาเป็นคู่ และจมูกรวมถึงปาก อวัยวะภายใน ทั้งหมดนี้เหมือนกับมนุษย์เราที่อาศัยอยู่บนโลก แต่รูปร่างหน้าตาภายนอกไฉนถึงได้แตกต่างกันยิ่งนัก นี่คือคำพูดที่ดร.ดอนเบริส บอกกับรอนการ์ดเนอร์ ในขณะที่รอนการ์ดเนอร์เข้าไปดูการทำงานของดร.เบริส และมีโอกาสได้พูดคุยเกี่ยวกับการทำงานของดร.เบริสกับคีโอล่าคำตอบทั้งหมดนั้นอยู่ที่ตัวของคีโอล่าคนเดียว